HR อย่าเพิ่งจัดกิจกรรมถ้ายังตอบ สาม ข้อนี้ไม่ได้หลายองค์กรคุ้นเคยกับ
หลาย
Team Building งานเลี้ยงปีใหม่กิจกรรม ซี เอส อาร์ แต่ปัญหาคือมักได้แค่ความสนุกชั่วคราว
แต่
ไม่ได้ผลลัพธ์ระยะยาวค่ะ คำตอบคือทุกการออกแบบกิจกรรมจะต้องมี purpose หรือว่ามีเป้าหมายที่ชัดเจน HR จะต้องตอบได้ว่า หนึ่ง เราจัดกิจกรรมนี้ไปเพื่ออะไร เป้าหมายคือ engagement หรือเปล่า well-being ไหม หรือว่า culture สอง พนักงานอยากทำกิจกรรมนี้จริงไหม มี feedback หรือ insight ใช้ survey ฟังเสียงพนักงานก่อนหรือเปล่า สาม ผลลัพธ์จะวัดยังไง engagement ดีขึ้นไหม well-being ดีขึ้นหรือเปล่า หรือว่าพนักงานเชื่อมโยงกับวัฒนธรรมองค์กรได้จริง เพราะทุกกิจกรรมที่ออกแบบด้วย purpose หรือมีเป้าหมาย จะไม่ใช่แค่สนุก แต่จะเป็นพลังขับเคลื่อนองค์กรได้อย่างแท้จริงค่ะ HR อยากเห็นผลลัพธ์ที่ชัดเจนมากขึ้นไหม ลองออกแบบกิจกรรมโดยใช้ WellExp ระบบ Gamification และ Rewards เครื่องมือช่วย HR จัดกิจกรรม วัดผลแบบ Real Time รู้เทรนด์เพื่อต่อยอดออกแบบกิจกรรมในครั้งต่อไป ชวนออกแบบกิจกรรมให้แม่นขึ้นด้วย WellExp สแกนเลย